สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคู่คิดติดบ้านครับ รายการที่จะไปบุกบ้านเปิดธุรกิจของเหล่าดาราไฮโซ และเซเลบริตี้ชื่อดังครับ โดยวันนี้เรายังคงอยู่กันที่บ้านหลังใหญ่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ของคุณหน่อยณฤมลมังกรพาณิชย์ เจ้าของร้านอาหารบ้านเหนือน้ำและโรงเลื่อยมังกรพาณิชย์ครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะไปเปิดเรือนรับรองหลังใหญ่ ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้บ้านของคุณหน่อยแน่นอนครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราตามอาจารย์นัทและคุณป่าไปกันเลยครับ กับรายการคู่คิดติดบ้าน
จากที่อาจารย์บอกตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำแล้วนะ
ค่ะซึ่งเป็นอีกทิศหนึ่งอย่างที่ทางคุณหน่อยแจ้งไว้ ว่าตอนแรกจะอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเราก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นทิศที่ดีด้วย
ก็เลยเป็นความโชคดี
ค่ะ
นะเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกไว้ก็คือทิศเหนือเป็นทิศของธาตุน้ำ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเราตั้งสระว่ายน้ำไว้ได้เนี่ยถูกต้องแล้ว
อืม
นะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นกฎที่ตายตัวค่อนข้างตายตัวเลยนะไม่ว่าบ้านใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคิดจะสร้างสระว่ายน้ำเนี่ยให้ให้เน้นอยู่แค่สองทิศเท่านั้นเองที่ตั้งได้นะครับถ้าไปตั้งทิศอื่นเนี่ยจะส่งผลเสียค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
นะอันดับแรกเลยคือทิศเหนือคือทิศของธาตุน้ำนะอันดับสองคือทิศตะวันตกครับซึ่งเป็นทิศของธาตุทองก็จริงแต่ว่าธาตุทองเนี่ยไปเสริมธาตุน้ำ
อืม
นะเพราะงั้นเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเกิดวันไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ปีวันเดือนปีเกิดอะไรก็ตามต้องยึดสองทิศนี้เป็นหลักในการตั้งน้ำเพราะบางคนไปฟังมาว่าจะตั้งน้ำจะสร้างบ่อน้ำตั้งน้ำพุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะไว้หน้าบ้านดีสุดแต่ถ้าเกิดหน้าบ้านเขาหันไปทางทิศใต้อะซึ่งเป็นทิศของธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
การไปตั้งน้ำเนี่ยถือว่าไปเป็นศัตรูกับทิศประจำตัวเรานะก็คือเป็นเป็นศัตรูกับเขาก็ไม่ดีในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาใช้กฎของความสัมพันธ์และสมดุล
อืม ค่ะ
นะก็คืออาศัยกฎที่เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นหลักในการแก้ฮวงจุ้ยก็ตามก็ใช้กฎของความเป็นมิตรเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยตั้งน้ำตั้งได้แค่สองทิศเท่านั้นเองนะไม่ว่าจะเกิดปีไหนก็คือทิศเหนือกับทิศตะวันตก
อืม อ๋อได้ทุกธาตุเลย
ได้ทุกธาตุทุกปีเกิดนะครับ
อ๋อ ฮะฮะฮะ
นะ
ดีดี
แต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยบังเอิญสระน้ำเนี่ยจะมีน้ำตกด้วยนะวันนี้เราเสียงธรรมชาติเข้ามาเต็มที่นะซึ่งก็มีกฎเหมือนกันในเรื่องของน้ำตกอย่าลืมว่าการตั้งทิศของน้ำตกเนี่ยถือว่าสำคัญกว่าน้ำพุด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เนื่องจากน้ำน้ำตกเนี่ยปริมาณของน้ำที่มันตกลงมาเนี่ยมันเยอะเพราะงั้นมันส่งผลค่อนข้างรุนแรง
อืม
นะคือถ้าเกิดตั้งได้ถูกทิศเนี่ยก็ส่งผลดีค่อนข้างเยอะและเยอะกว่าน้ำน้ำพุด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งผิดทิศโอ้โหก็ผลเสียก็ค่อนข้างมากเหมือนกัน
อืม อ๋อ เหรอฮะ
นะการตั้งน้ำตกที่ดีให้ดูให้ดูตัวบ้านเราเป็นหลักนะว่าน้ำตกเนี่ยพอไหลลงมาแล้วเนี่ยไหลเข้าหาตัวบ้านเราหรือเปล่านะไม่ใช่ว่าไหลออกนอกบ้าน
อืม ค่ะ
ยิ่งออกนอกประตูบ้านหรือออกนอกประตูใหญ่นี่โอ้โหยิ่งหมดเลยฮะ
ค่ะ
การเงินยิ่งไหลออก
แต่จะอยู่ทิศไหนก็ได้อะป่ะคะ
อืม อยู่อ่าไว้เกี่ยวก็ต้องเอาสองทิศนี้เป็นหลักเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อที่เกี่ยวตรงที่เป็น
โอเค
ใช่
น้ำเป็นหลักเหมือนกัน
ก็คือถ้าเกิดจะตั้งน้ำเนี่ยก็ได้สองทิศแต่ละสองทิศเนี่ยคุณจะตั้งเป็นน้ำพุเป็นสระว่ายน้ำหรือเป็นน้ำตกก็แล้วแต่แต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าน้ำตกก็ต้องเพิ่มข้อระวังอีกข้อหนึ่งคือให้ตกแล้วไหลเข้าตัวบ้าน
ในบ้าน อืม
นะครับอย่าตกแล้วไหลออกนอกบ้านเพราะเราเปรียบเสมือนน้ำตกเป็นการเงินเพราะงั้นเงินควรจะไหลเข้ามาบ้านเรา
อืม ค่ะ อ๋อ
ไม่ควรไหลออกข้างนอก
ค่ะแล้วโชคดีด้วยนะคะน้ำตกพอตกลงมาเนี่ย
ใช
น้ำไหลเข้าบ้านด้วยพอดีเลย
่อืม
อืมหลักทั้งหลายก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงเอ่อธาตุของเจ้าบ้านถูกไหมคะ
นะ อ่าบางข้อก็ขึ้นบางข้อก็ไม่ขึ้นอย่างเรื่องของน้ำเราบอกไว้แล้วทุกปีเกิดใช้ได้
อืม
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
โอเคพอเสร็จจากตรงสระว่ายน้ำแล้ว
อืม
เราก็ไปที่เป็นห้องสำหรับรับรองแขกใช่ไหมคะ
ห้องสำหรับนั่งรอง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แขกก็ได้เราก็จะไปดูให้เพื่อว่าตรงไหนที่ไม่ดีกับเจ้าบ้านจะได้แนะนำ
<laughs> อืมค่ะ
ค่ะไปดูเลยค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะเดี๋ยวตามกันไปดูครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่อบ้านใช่เรือนอีกหลังหนึ่งนะคะแต่ว่าจะบอกว่าลมบรรยากาศดีมากลมโฟลว์มาก
เรือนรับรอง <laughs> ใช่
ค่ะเห็นอาจารย์บอกว่าอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับการออกแบบด้วยทางสถาปนิกด้วย
อ่า ครับก็คือคือพูดง่ายตำแหน่งของลม
ค่ะ
นะอย่าลืมว่าอ่าลมเนี่ยจะเข้ามาในตัวบ้านเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกเลยต้องมีทางเข้าให้เขา นะแล้วก็มีทางออกให้เขา
ค่ะ
ถ้ามีทั้งทางเข้าทางออกเขาถึงจะถึงจะวิ่งเข้ามา
ค่ะ
นะไม่งั้นต่อให้เราเปิดข้างหน้าไว้เต็มที่เลยแต่ไม่มีทางออกเนี่ยลมจะไม่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ใช่
นะเพราะงั้นเนี่ยหน้าต่างเยอะหรือน้อยไม่สำคัญสำคัญว่าทางเข้าทางออกต้องมีให้เขาเขาจะได้วิ่ง
อือฮึ อือฮึ
อืม
ผ่านลมก็จะได้เข้ามา
ค่ะ
นะแล้วก็เรือนเรือนรับแขกหลังเนี้ย โดยทิศของมันคืออยู่ทิศเหนือ
ค่ะ
ซึ่งเป็นทิศของธาตุน้ำที่อาจารย์บอกไว้แล้วก็คือเหนือเป็นทิศที่เสริมก็คือธาตุทองจะเสริมธาตุน้ำเพราะงั้นได้แต่ว่าประตูทางเข้าเรือนนี้จะอยู่ด้านทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศของคุณหน่อยอยู่แล้วคือคุณเกิดธาตุทอง
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะงั้นเนี่ยก็เน้นถ้าเกิดจะมาหลังนี้ให้เข้าทางประตูนี้เป็นหลัก
อ๋อ
เป็นหลักเดินเข้ามานะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อย่างอย่างเอ่อตอนที่น้ำท่วมอะนะฮะระเบียงด้านนอกจะเดิมทีเดียวเนี่ยก็จะเป็นไม้ทั้งหมด
ค่ะ
อืม
น้ำก็มาทำซะพังหมดแล้วนะฮะ
ทำหมดแล้วแล้วก็
อืม
เราก็ก็ต้องรื้อทิ้งอ่ะเราก็เลือกไว้แล้วก็เอ่อในในในบ้านนี้เดิมก็เป็นพื้นไม้มะค่าทั้งหมดก็
เลือกชิ้นดีๆอืม
ค่ะ
น้ำท่วมก็ไปหมด
โอ้โห
แล้ววันที่
อืม
น่าเสียดาย
เรารื้อเราก็เห็นว่าเออข้างล่างเขาเน่าใช่ไหมฮะแต่ไม้ในความหนาของนิ้วนึงเนี่ยเขาก็ยังมีครึ่งหนึ่งที่เหลือใช่ไหมเราก็ให้คนงานสไลด์เป็นบางๆแล้วก็ขึ้นเป็นศาลาเนี่ยค่ะที่เห็น
โอ้โห
ศาลานี่ข้างหลังคือไม้ reuse หมดเลยอ่าก็คือไม้ที่เหลือจาก
อืม
จากให้น้ำท่วม
ซึ่งจริงๆตัวนี้เป็นธรรมชาติของคนธาตุทองเลยนะเพราะธาตุทองหนึ่งเป็นคนเขาเรียกว่าเจ้าสำอางชอบแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีเพราะงั้นอะไรที่กระจุกกระจิกอะไรเนี่ยเขาจะใส่ใจในรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะเป็นคนที่รู้จักปรับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ออกมาดีอันนี้เป็นอ่าลักษณะของคนธาตุทองอยู่แล้วนะครับแต่งให้มันสวยงามอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
หนูชอบมากเลยเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยตรงเพดานอย่างเงี้ย
จะเก่ง
อ๋อค่ะ
ไฟสวย
อ๋อค่ะ
ชอบ
ก็ดัดแปลงจากของเดิมซึ่งเป็นโครงของหลังคา
ค่ะ
อืม
เดิมทีเดียวห้องนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่แบบไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเป็นไม่เป็นห้องอะค่ะเป็นแค่
ค่ะ
semi outdoor คือเป็นหลังคาคลุม
ค่ะ
แล้วพอปรับปรุงบ้านเราก็เลยเออทำเป็นห้องซะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่น้ำท่วมมาอาจารย์จะเห็นว่าตรงนั้นจะทำกำแพงเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ซึ่งจริงๆไม่อยากจะมีเลยเพราะว่าเราอยากจะเห็นแม่น้ำชัดเจน
ค่ะ
อืม
นะฮะก็เลยออกแบบว่าทำยังไงว่าถ้าน้ำมาเราก็สามารถอยู่ได้
อ
อืม
ก็จะทำกำแพงเป็นช่วงๆนะฮะแล้วในกำแพงเราก็จะใส่
ืม
อ๋อ
ใส่เป็นบ่าสแตนเลสไว้เพื่อที่จะรับไม้รองหลังแล้วก็จะมี
อืม
อ๋อค่ะ
แผ่นตัวไอ้สมาร์ทบอร์ดหนาหนึ่งนิ้วเสียบนะฮะ
อืม
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดน้ำมาเมื่อไหร่ก็
เสียบแล้ว
สามารถ
ทุบ
ก็เสียบปิด
กั้นได้เลย
สามารถเอามาปิดกั้นทันทีนะครับ
อ่าใช่อ่าอ่า ก็อันนี้ก็พอดีเพิ่งเพิ่งสร้างเมื่อหลังน้ำท่วม
นะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่าเราเห็นบ้านที่เป็นลักษณะอะไรแปลกๆเนี้ยอย่าเพิ่งไปตกใจเพราะจริงๆก็คือเมื่อมีบทเรียนก็ต้องก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แก้ไข
ค่ะ
นะครับ อืม
โอเคก็เดี๋ยวเรา
ไปดูห้องอื่น
ไปดู ใช่เมื่อกี้แอบเห็นแล้วมีมีมงมีไมค์มีอะไรด้วยเป็นห้องสำหรับปาร์ตี้ใช่ไหม
ๆอ๋อ อ๋อ นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนั้นกันเลยดี
คาราโอเกะ ค่ะ
อ่า
กว่า
ค่ะค่ะ
ตามไปดูครับ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องปาร์ตี้กันแล้วค่ะจะบอกว่าเป็นห้องปาร์ตี้ที่ ถ้าบอกว่าเพื่อนๆรวมตัวกันก็คงเยอะมากค่ะ
นะเป็นเหมือนห้องประชุมด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหเท่าที่นับนับคร่าวๆนี่ประมาณยี่สิบกว่าโต๊ะ
ยี่สิบกว่าที่
อืม
ใช่ไหมคะ
นั่งค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็เอ่อจะถามพี่หน่อยจริงๆตัวคุณหน่อยเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่อยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยออกไปข้างนอกแต่ถ้าเพื่อนมาจะสังสรรค์ชอบสังสรรค์ในบ้าน
อ๋อ
อ๋อก็คือที่นี่ก็คือเป็นที่สังสรรค์เลย
ไม่ค่อยออกไปข้างนอกใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะแล้ว
ก็ถ้ามีมีห้องขนาดนี้เราจะไปข้างนอกทำไม
โอ้เยอะใหญ่มาก ห้องกว้างมาก
เนาะจะร้องเพลงจะอะไรก็ได้เนาะที่นี่เนาะหรือจะ
ค่ะ
ค่ะ
ประชุมคุยเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรก็ได้หมดนะครับ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
นะก็ถือเป็นห้องซึ่ง อ่าอยู่ในเรือนรับรองนะเพราะงั้นก็รับรองแขกได้ทุกคนนะจำนวนเยอะนะแล้วห้องนี้ก็อยู่อ่าทางด้านทิศอ่าทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศของธาตุน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะก็ อ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือเวลาใช้งานควรจะมีต้นไม้มีดอกไม้มีแจกันดอกไม้มีช่อดอกไม้
วางไว้ตรง
อืมค่ะ
นะใช่เพราะนี่เป็นทิศของธาตุไม้จะได้เสริมกัน
โต๊ะอะค่ะค่ะ อื
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ม
นะจะได้ห้องก็เกิดความมีชีวิตชีวามากขึ้น
ค่ะ
นะแต่
คือเฉพาะเวลามีปาร์ตี้หรือเปล่าคะหรือว่าทุกวัน
ใช่เฉอ่าเฉพาะเวลามีงานมีอะไรนั่นแหละนะจัดจัด
อ๋อฮ่าฮ่ามีงานก็จะมีอยู่แล้วค่ะ
จัดมา
ค่ะ
อืม
ก็จากห้องนี้เราก็ไปกันต่ออีกห้องหนึ่งห้องข้างบนเป็นห้องนอนรับรองแขก
อ่าไปดูห้องนอนรับแขกเนาะดูว่าแขกแต่ละคนจะได้นอนหลับฝันดีไหม
ค่ะ
<coughs> ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรไหม
โอเคค่ะค่ะ
นะครับนะเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ค่ะ
ค่ะ